สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการกรุงธนบุรี เอฟ ซี อัปเดตครับกลับมาพบกับคุณผู้ชมกันอีกครั้งครับและในช่วงต้นรายการครับเป็นไฮไลท์การนำประตูครับที่กรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับบุกไปเสมอกับราชพฤกษ์เมืองนนท์ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม วันนี้ครับทีมงานมีความพร้อมและภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี มาฝากคุณผู้ชมกันครับถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมได้เลยครับ
North to south. Anti. Running on. Bravado, as if to say, as if to say, as if to say, who doesn't like chocolate? He's born a lie, he'll die a lie. Some things will never be different. Stop being so American. There's a time and there's a place. So James Dean, so Blue Jeans gonna save the world. He's gonna. Are you hoping for a miracle? Are you hoping for a miracle?
ครับผมและผู้ชายที่อยู่ข้างผมนี้ครับก็คือโค้ชอาภาน้อยจีนบาทครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับสวัสดีครับโค้ชอาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โค้ชอาครับความพร้อมครับความมั่นใจของกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับในวันเสาร์นี้ครับก่อนที่จะพบกับราชพฤกษ์เมืองนนท์ยูไนเต็ดครับผม
ครับ เอ่อ ถามถึงความพร้อมของทีมตอนนี้ผมก็ว่าสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากตัวผู้เล่นที่ ที่ หายจากอาการบาดเจ็บกลับมา แล้วก็ เอ่อ ตัวผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเสริมในช่วงเล็กหลัง
ครับ
ก็มีการปรับจูนกันได้เข้ากับทีมได้ค่อนข้างดีพอสมควร เพราะฉะนั้นใน ในเกมที่จะเจอราชพฤกษ์ครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกครับ ครับผม
ครับผมอ่าแล้วในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันครับเนื่องจากว่าสุดสัปดาห์ที่แล้วครับเราพบกับราชประชาแต่ว่าทำการแข่งขันไม่ได้ครับก็เลยทำให้มา อัดแน่นกันในสัปดาห์นี้ครับโค้ชอามีการรับมือกับ โปรแกรมที่แน่นแบบนี้ยังไงครับ
ครับ ก็คงจะเป็น การฝึกซ้อมที่โปรแกรมอาจจะต้องแตกต่างไปจากการฝึกซ้อมปกติครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นที่อาจจะต้องมีความจำเป็นจะต้องเข้ามาสับเปลี่ยนหมุนเวียนในช่วงเวลาที่มันทับซ้อนกันครับผม
ครับสุดท้ายครับโค้ชอาฝากถึงแฟนบอลครับให้เข้ามาเชียร์ในวันเสาร์นี้ครับที่บ้านของเราครับมหิดลศาลายาครับผม
ครับ ก็ขอเรียนเชิญ <laughs> แฟนบอลนะครับ ที่ตามมาให้กำลังใจเราในทุกๆแมตช์ เอ่อ แมตช์เจอราชพฤกษ์ครั้งนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ
ครับผมและนี่ก็คือความพร้อมล่าสุดและความมั่นใจครับของโค้ชอาภานวัฒน์ จินผันครับกุนซือทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับผม ครับผมและที่จบลงไปครับก็คือบรรยากาศการฝึกซ้อมและความพร้อมล่าสุดครับของทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับจากบทสัมภาษณ์ของโค้ชอาภานวัฒน์ จินผันครับผม ก็วันเสาร์นี้ครับเราจะพบกับราชพฤกษ์เมืองนนท์ยูไนเต็ดครับก็อยากเชิญแฟนคลับครับเข้ามาให้กำลังใจนักเตะของพวกเราเยอะครับ แล้วสำหรับในวันนี้ครับรายการกรุงธนบุรี เอฟ ซี อัปเดตต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วพบกันที่สนามครับสวัสดีครับ
Bravado, as if to say, as if to say, as if to say, who doesn't like chocolate? He's